ฉันก็แค่คล็อกแมนแก่ๆที่ผ่านทางมา เอ้ามานี่ฉันช่วยนะ
ขอบคุณนะครับ
นี่หัวหน้าฉันขอทุบไอ้หมอนั่นได้ไหมพี่ใหญ่ฟังมันเล่นใช้สน่วมเชียว ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้
เยี่ยมไปเลย พวกมันไม่ใช่เพื่อนฉันนะ
นี่นายจะทำอะไรก็รีบทำนะเวลาเหลือไม่มากแล้ว
เอ๊ะจริงด้วยสิ เดี๋ยวนะ นี่มันเสียงของพวกซอมบี้นี่
เออโอ้ยยังอย่างสีมองเฮงไม่นะเฮ้ยจ้าเออ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฉันต้องช่วยไหมเนี่ย
เออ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 
เอาไงต่อดีแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่นายเป็นใครนะเดี๋ยวสิ
มาไม่ทันไหน
อ่ะ หน่อยเนี่ย
แกจะขาย
ไอ้พวกซอมบี้เอ้ยเจ้า
ได้เวลาตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วสนใจจะเป็นลูกกอล์ฟลูกใหม่ให้ฉันมา
ไม่เอาหรอกครับคืนผมเป็นลูกกอล์ฟให้คุณผมก็ตายนะสิอีกอย่างนะในตอนนี้นะเอ๊ะเวลาหมดแล้ว
พวกแก
ถึงไว้แล้วไง
จะต้องตายว่า อะไร
มาช้าแต่ก็มานะ
ช่วยจัดการพวกซอมบี้ที
ถ้าอย่างนั้นเคลียร์ไอ้พวกตัวจิ๋วให้หมดก่อนละกันนะ เอาล่ะ ได้เวลาบวกยับยับแล้ว
ฮ่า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 เป็นยังไงล่ะนี่แหละพลังแห่งเทคโนโลยีล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะพลังงานลดไปเยอะเลยเนี่ย
ต่อไปก็เป็นตาแกเออ
บอด
ไม่นะ
คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน
น้อยได้แก
ไม่บังอาจหรอกเอาล่ะได้เวลาเด็ดขับกันแล้ว เฮ้ยขาดง่ายกว่าที่คิดแฮะ
เอ๊ะเสียงนั่นมันอะไรเนี่ยเฮ้ยระวังระวัง
อะไรกันเนี่ย
แกคิดว่า แกจะหนีฉันไปไหนได้ยังไง
ไม่มีใครหนีแกทั้งนั้นแหละเข้ามาเลย จะทำอะไรของแกน่ะ
เอ๊ะชายคนนั้นอีกแล้ว
เฮ้ยรำคาญเขาว่ายี่ทีชะมัดน้อย แขนฉันไปนะ
แกจะต้องตาย
ปล่อย
ได้เท่านั้น
ฉันจะไม่อยากตาย
เอาละได้เวลาเด็ดผักกันแล้ว
ยี่ฮีเด็ดผักได้แล้วล่ะยี่ฮีตายเถอะยี่ฮี
ในจักรวาลซอมบี้ตัวละครคอกแมนและนิวแมนภายในเรื่องจะแตกต่างกับจักรวาลของนอมสตูดิโอการเล่าเรื่องนี้จะแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์และความไม่เหมือนกัน